สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแสงเหนือกันค่ะ เอาแบบเป็นความรู้คร่าวๆนะคะ รวบรัดเพื่อที่จะไปประกอบการล่าแสงเหนือในคลิปถัดไปของเรา หรือว่าใครมี plan ที่จะไปล่าแสงเหนือ อยากรู้จักกับแสงเหนือนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้ค่ะ โดยแสงเหนือนะคะ มันก็จะเกิดจากการชนกันนะคะ ระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลก กับอนุภาคไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก่อให้เกิดการระเบิดเป็นลำแสงสีต่างๆกันออกไปนะคะ ที่เราเห็นก็จะมีสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าแบบแสงเหนือเยอะมากๆเนี่ย มันจะมีสีมากกว่านั้น สีชมพูสีม่วงมีนะคะ แล้วก็ในส่วนของประเทศที่เราสามารถมองเห็นแสงเหนือได้ ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในแถบที่เราเรียกว่า Arctic Circle ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับขั้วโลกเหนือค่ะ จะเป็นในส่วนของประเทศแบบหลายประเทศเหมือนกัน บางแหล่งจะบอกว่า 10 ประเทศนะคะ 12 ประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็สามารถไปหาดูเพิ่มได้นะคะว่าส่วนไหนเจอบ้าง อันนี้เราก็รวบรวมมาให้นะคะ ว่าประเทศที่มันค่อนข้างที่จะเจอแสงเหนือกันที่คนทั่วไปเขาไปกันนะคะ มีประเทศไหนบ้างนะคะ ตามคลิปเลย แล้วก็เครดิตนะคะ จะอยู่ในรูปนะคะ แล้วก็จะอยู่ในคำบรรยายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่เครดิตให้ เผื่อใครอยากจะไปดูรูปแบบชัดๆนะคะ โดยการล่าแสงเหนือเนี่ย เราจะเริ่มต้นล่ากันช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไป แนะนำว่าเป็นช่วงปลายปลายกันยายนเป็นต้นไปนะคะ ยาวไปจนถึงเดือนเมษายนเลยค่ะทุกคน แล้วก็ในรูปเนี่ย ถ้าใครต้องการที่จะได้บรรยากาศนะคะ การนั่งสุนัขลากเลื่อนนะคะ Siberian Husky Sledding นะคะ ก็เราจะต้องไปในเดือนที่มันมีหิมะที่มันหนาค่ะ เขาถึงจะเปิดทำการนะคะ ก็แนะนำเป็นช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไปอาจจะชัวร์กว่านะคะ อันนี้ภาพในคลิปก็จะเป็นบรรยากาศที่เราไปนั่งเรนเดียร์กันนะคะ ที่นอร์เวย์ค่ะ ตอนนั้นเราไปในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือมันจะมีหิมะหนา อันนี้เขาจะเปิดเป็น season นะคะ ไม่ได้เปิดแบบทั้งปี ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการล่าแสงเหนือมา